นั่นนี่ เอาเจ้าก็ยังมามาอีกไปตั้งด้านอยู่นี่นี่
อิหยังเมื่อกี้อิหยัง
โอ้ยข่อยพยายามจำอยู่นี่ มันว่าพัวนี่ เจ้าก็โอ้ยไปตั้งด้านมองไม่ต้องข่อยบอกตั้งอยู่หอนาฬิกาไป
มึงมึง มึงมึงลูกมึงมึงลูกกูแนมหนานี่นี่มึงมึงนี่นี่
น้อง บัวลำพู
ย่านให้นำก้นอยู่มื้อนี้
มันตวนมองนี้บางหันนั่น
มึงลูกกูแนมหนามึงนี่นี่มึงมึงนี่นี่
กวบเหนียวเต้นอู้หูอยู่นี่
หยังมามันวะ
แม่นบ่
นี่ถามอีกแค่ถามไปกูมึงนี่
แม่นบ่หรือก้อนหิน
โอ้ยมาว่าข่อยตัวอีกเอา ข่อยพยายามทำการจับกลุ่มอยู่นี่มันไม่ได้ โอ้ยนี่เมื่อวานดักนี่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 ข่อยอ้อมล้อมไปหมดแล้วข่อยคนเดียวนี่ เนี่ยนะอุ้ยเสียกูเสียกูเสียกู มึงไปอยู่ใจเลย มา อันมุดมึงโอ้ยแมงหลอดด่ากูอีก
อะไรอะไรลูก
นั่นละมันไปมันไปหาเจ้าละนั่นละนั่นละนั่นละ บอกตัวข่อยจับกูมึงหันนั่น
มันก็เล่นกูเป็นกูเป็นพ่อมึงดีเนาะรูปข้าง
เดี๋ยวข่อย
เป็นหยังเป็นหยัง ห่อนบ่ ห่อนบ่ลูก หึ เป็นหยัง
หัวหนวด
ฮะ
มามาเบิ่งเบา
ห่อนตา
มาเบิ่งเบามาสั่น
ฮ้อนตา
มาเบิ่งเบามา
ฮ้อนตาบ่